สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ่านกันไปก็มีเรื่องน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าฉันเกิดใหม่เป็นลูกสัตว์เทพค่ะ เจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์และเป็นที่รักของบิดา แต่ชะตาต้องมาถึงจุดจบด้วยน้ำมือของคนที่รัก โดนป้ายสีให้มีคำว่าเจ้าหญิงฆาตกรติดอยู่ในประวัติศาสตร์ แล้วเธอจะทำอย่างไรได้ ทำไมถึงต้องฆ่าเธอ ฆ่าบิดา และโยนความผิดมาให้เธอด้วย แม้จุดจบในชาติก่อนจะจบลงด้วยความเศร้าและความตาย เจ้าหญิงองค์น้อยก็มีโอกาสได้เกิดใหม่ค่ะ เธอมาเกิดใหม่เป็นลูกสัตว์เทพที่แสนน่ารักนะคะ มากๆก็ไก่ล้านตัวเลย น้องเกิดเป็นสัตว์เทพค่ะ น้องน่ารักมากนะคะ ป๊าป๊าหม่าม้าในชาตินี้ก็สวยหล่อมากเลยค่ะ พี่ๆของน้องนะคะ ก็น่าจะอยู่ในช่วงของวัยรุ่นของสัตว์เทพหรือเปล่านะ อารมณ์แบบหนึบหนับน่ารักจริงๆค่ะ ปัจจุบันนะคะ แอดอ่านถึงตอนที่ ยี่สิบ กว่าแล้ว เรื่องก็ยังไม่ดำเนินไปมากนักนะคะ แต่ก็มีตัวละครที่เกี่ยวข้องกับน้องในชาติที่แล้วโผล่เข้ามาด้วยค่ะ ด้วยความที่พอน้องตายแล้วก็เกิดใหม่ทันที แถมเกิดในยุคเดียวกันกับชาติแรกอีกด้วยนะคะ ตัวละครในชาติที่แล้วกับชาติปัจจุบันก็ยังมีความเกี่ยวข้องกันอีกด้วยค่ะ ชาตินี้นะคะน้องเกิดเป็นสัตว์เทพ ตั้งใจว่าจะสืบหาความจริงถึงสาเหตุการตายของตัวเองในชาติก่อนค่ะ แล้วก็เปิดเผยความจริงว่าเจ้าหญิงไม่ได้เป็นฆาตกรนะคะ เรื่องนี้ก็ติดตามเพราะความน่ารักมุ้งมิ้งของน้องแล้วก็พี่ๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ในชาติปัจจุบันสวยหล่อสุดๆ อีกทั้งนะคะ ยังมีวี่แววว่าองครักษ์เก่าก็จะท่าทางจะเป็นพระเอกด้วยนะ ถึงองครักษ์งานดีนะคะ แต่บอกเลยว่าบทน้อยไปหน่อย คาดว่าในอนาคตก็คงจะเห็นหน้าตาพระเอกมากขึ้นค่ะ ขอให้อย่าค่าตัวแพงนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้สนุกน่ารักค่ะ อยากให้ทุกคนลองไปอ่านกันนะคะ เดี๋ยวเฟื่องนะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ กดอ่านนะคะ แล้วก็มาคุยกันค่ะว่าน้องน่ารักสนุกสนานขนาดไหน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หวังว่าจะมีเวลามาเจอเพื่อนๆอีกนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ